สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนองุ่นนะครับ เป็นองุ่นไวน์ค้างตัวไอนะครับสายพันธุ์ชีหลาดนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ชีหลาดดูครับท่านผู้ชม ลูกก็จะดำๆครับเหี่ยวๆ นี่ครับลูกจะเป็นลูกเหี่ยวๆนะครับ ลักษณะใบก็จะ ใบใหญ่หนานะครับ แต่ความดกนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม พาเดินชม ดกมากพันนี้ นี่ก็จะใบแก่แล้วนะครับใกล้จะหมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วมันก็เลยจะ ผลิใบนะครับท่านผู้ชม ดูครับดกมาก ลักษณะลูกก็จะเป็นลูกเรียวๆวงรีนะครับ สุกมากก็เหี่ยววันนี้ถึงจะเก็บนะครับท่านผู้ชม ดูครับท่านผู้ชม
มามาคนอื่นมา
ความดกดกมาก
ว้าก็เรียนกันนี่แหละพี่น้องเพิ่นนี่
ดูครับ ดูกิ่งนี้ท่านผู้ชม ลวดก็จะมีสองเส้นนะครับ เส้นใต้กับเส้นบนนะครับ ความดกก็สุดยอดครับผม ถือไม่ธรรมดา ถ้าเขาจะเก็บเขาจะเก็บแบบเหี่ยวๆแบบนี้ท่านผู้ชม เก็บแบบเหี่ยวๆนี้ราคาดีครับ ลักษณะคล้ายๆกับลูกเกดนะครับ มันแห้ง ความหวานได้แล้วก็สีได้ แห้งๆยิ่งราคาดีครับ อ่าดีกรีก็จะสูงมากไอ้พวกเหี่ยวๆแบบนี้ เดี๋ยวพาเดินชมครับท่านผู้ชม เวลานี้น้อยครับวันนี้ จะไม่เหมือนกับสายพันธุ์กระบองนี่นะครับ นี่จะเป็น อ่าลูกเหี่ยวๆคล้ายๆกับลูกเกดท่านผู้ชม ก็จะเก็บแบบนี้นะครับไปเก็บแบบเหี่ยวๆจะไม่เก็บแบบตึงๆนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์สีดำ มีเมล็ดนะครับเมล็ดก็เยอะ เมล็ด รสชาติก็อร่อยครับผมหวานหอม มีลักษณะเด่นเฉพาะก็คือ มีเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเร็วครับ แล้วก็จุกก็จะปิดออกง่าย หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร หรือว่าพวงนี้ครับ จะปลิดออกกันได้ ปิดอะหักง่าย ทำไวก็ไม่อร่อยครับ กลิ่นคล้ายๆกับหน่อไม้ส้ม นานไม่ได้ ก็แปลกเหมือนกัน อันนี้เสียนะครับ พวงนี้เสียเพราะว่ามันโดนแสงเยอะเกินไปนะครับ มันไหม้ นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เขาจะไม่เปิดแสงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นเวลาอ่าสี่โมงนะครับ สี่โมงเช้ากินข้าวพอดี สี่โมงไปก็จะเป็นเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามอยู่ฝั่งนี้เขาก็จะไม่เปิดแสงนะครับ เขาจะมาเปิดแสงอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เริ่มตั้งแต่สี่โมงนะครับ สามโมง เจ็ดโมงแปดหนึ่งโมงนะครับ หกโมงตีห้าอยู่ฝั่งนี้ครับ แดด ก็จะเปิดฝั่งเดียว ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะไม่เปิดแสงออกนะครับ ลูกมันไหม้นี่แหละครับ เหตุผลก็ลูกมันไหม้ ขายไม่ได้นะครับ ตกเกรดนะครับท่านผู้ชม ราคาตกเลยนะครับ ปกติก็ ตัดเป็นพวงแบบนี้ก็จะเป็น กิโลกรัมละสิบ ครับสิบเอ็ดเชเกล ปกติก็หนึ่งเชเกลก็ประมาณสิบบาทนะครับสิบบาทบ้านเรา หนึ่งเชเกลก็ประมาณ สิบบาทบ้านเรา แค่เติมศูนย์นะครับ สิบเอ็ดบาทก็ท่านผู้ชมก็ดูครับ ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยตันหนึ่งก็คูณเอาครับท่านผู้ชม นี่ก็จะสวยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม อื้อหือ ดำมาก พวงยาวเกือบศอกหนึ่ง เกือบศอกหนึ่งครับ ครึ่งศอกนะครับ บางพวงก็ยาวเป็นศอกนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพันนี้ แต่ว่าหมักไวน์ก็ไม่เท่าไหร่ ก็หมักแบบนี้ก็โอเค ก็ถือว่า โอเค แต่ว่ายังมีกลิ่นหน่อไม้ส้มครับ วันนี้แต่ว่าสีสวย จะออกฝาดๆนิดนึง จะออกฝาด อันนี้ไม่ดี สู้กระบองนี่ไม่ได้ กระบองนี่อร่อยหวาน คล้ายๆกับ สาโทนะครับ รสชาติ ก็กระบองนี่ดีที่สุด สีสวย ก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าพันธุ์นี้สีสวยครับ เวลาหมักไวน์ แต่ว่าติดฝาดแล้วก็กลิ่นคล้ายๆกับที่พูดมานะครับ หน่อไม้ส้มเสียงเดียวนี่แหละท่านผู้ชม กลิ่นออกจมูกเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชม สุดยอด แต่ละแถวนะครับ พันนี้ โอเคนะครับ ไปไปต่อเดี๋ยวใกล้เวลาแล้ว เดินชมต่อนะครับ เป็นค้างตัวไอ ลักษณะก็จะเต็มเป็นพวง ใบหยักๆนะครับลูกก็จะเต็มคอ มันก็อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เพราะว่า มันหนักนะครับมันหนักลูก เวลานั้นก็ อยู่ด้านบนอยู่ด้านข้างนะครับ มั่วซั่วครับผมแต่ว่าเวลามันมีลูกแล้วก็มันหนักนะครับมันก็ เลื้อยลงมาอยู่ในระดับเดียวกันเวลาเก็บก็จะง่าย เก็บ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับเก็บ ก็อยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็เปิดแสงออกเปิด ใบออกครับเวลาเก็บ แล้วก็ล้วงเก็บนะครับใช้กรรไกรนะครับ ล้วงเก็บ อืมก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ สายพันธุ์ชีราดดูใบได้ครับ ใบก็จะใหญ่ แล้วก็ จะไม่ จะไม่มีร่องลึกนะครับแต่ว่าพันธุ์กระบองนี่นี่ร่องมันอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสายพันธุ์กระบองนี่ ก็จะมีรูลึกเข้าไปครับ อันนี้ไม่ค่อยมีรูลึกเท่าไหร่ นี่จะเป็นสายพันธุ์ชีลาดมันต่างกัน ไปเรื่อยๆครับผม พาเดินชมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับกำลังเข้าสี ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ น้ำตาลยังไม่เยอะนะครับ นี่ลูกนี้จะน้ำตาลเยอะ ดูครับยีสต์อันนี้คือยีสต์มันนะครับ ยีสต์ขององุ่น มันสร้างยีสต์ขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชม สร้างแบบธรรมชาติหมักไม่ต้องใช้ยีสต์นะครับ ยีสต์ในตัวองุ่นเองครับ แค่นี้พอแล้วครับ อันนี้เป็นสูตรโบราณของเขานะครับ สูตรโบราณของอิสราเอล อันนี้ลูกนี้ก็ พวงนี้ก็จะเต่งตึงนะครับ ยังไม่เหี่ยว ยังไม่เข้าน้ำตาลยังไม่เข้ายีสต์ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ หนึ่งเดือนโอ้ไม่ใช่ขออภัย ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ก็จะเข้าละเริ่มเข้ายีสต์ละ นี่ฝั่งนี้จะเข้ายีสต์ โอเคครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไลค์ไม่มาแรงไม่มีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิดคลิปครับผมบาย